หลวงปู่ว่าช็อกโกแลตของแม่
ทำไมนี้ เพื่อพาลูก
เดี๋ยววะ
ผู้ใดสิถ่ายรูปไป
เดี๋ยว
ตาที่เจ้าไทย
ได้สด
ไม่
ได้สดได้แล้ว
ให้เห็นอยู่
นี่คือพูดนี้
พูด
จากจะอยู่คนที่นอกเห็น
เห็นว่าตัวเองนะ
วิธีการที่ได้สบายบ่ได้ตั้งไว้ตั้งไว้จะขึ้นมาตั้งไว้ตั้งไว้จ้า ว่าคือทุกคนล่ะ
ได้เสียเลย
เออ
อันนี้สบายอย่างนี้มัน เอากราบซะมันต้องมือกราบ กราบลงแล้วแบบนี้
ทีเดียวป่ะ
จับขันลงมา ขันดอกไม้ยกขึ้นเยอะตา ขันโสมายกขึ้นเยอะเก่า ขันโสมาชอบมีทั้งทูบและเทียนสี มันก็เป็นของดีสู้อันเมื่อความกับทั้งจอมใจเจ้ามาสมมาความกราบ บาปด้วยหลังนี้มือสั่นอภัยให้ผู้สุแนวขันดอกไม้นี้มีคุณค่ามหาศาลเมื่อของพ่อของแม่ได้เป็นพันร่องห้องหับหับเอามานี่แก้วมันก็ดีดีแล้วไม่ทั้งคุณและประโยชน์คอจะได้เขียนเว้นจะได้ไก่ดอกไก่ขางดอกข้างคิงแม่ที่ทุกยากหายไปหนแห้งทั้งไหนแย่ไถมันดูแค้นหุ่มห่อประวนใดขอสีเสียงเหลี่ยมแสงต้องให้เฮียงหงคงผู้ญาติพี่น้องมาหุ่มแห่แหนเด้อสู่คนสู่ปู่สู่คนลูกหลานก็ดี มือนี้ครับถือว่าเป็นปีใหม่ ปีใหม่ขอให้ลูกหลานเนี่ยอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปหน้าข้าขึ้นไปทั้งหน้าข้าขึ้น ขอให้ดัง ความตั้งใจความมุ่งมา่ปรารถนา ขอ ให้สมดังปรารถนาทุกผู้ทุกคนเด้อค้าขายผู้ค้าขายอยู่ก็ได้อย่าให้ลุกให้จมให้มีแต่ร่ำแต่รวย ที่ได้แถมพอให้ใจโยติติโศกขอให้พวกมุนเจ้าหายอ่อนอายุเย็นอย่ามีเนี่ยขัดของอันตรายอย่ามาพาปรารถนาอยากได้ให้ไหลซ้อนลงซ้อน แม่นที่มีทุกห่อนกับประสิ่งพ้อยไพ่ความทุกข์กายทุกข์ใจให้ลังหนีเสียเสียงไปให้หมดให้เคียงทั้งวงว่างกอดโมเหตุสุขตอนนั้นแต่เถียนมันอายุเย็นอายุขอยืนเย้ามันพันปีเป็นเขตวันนาใสซ่องแก้งยังไม่เศร้าดอกก็หมองสุขกายพร้อมสุขใจให้เป็นครูพลังแห้งอันเลิศล้ำกำลังกล้ากลัวคนขอสมบูรณ์ด้วยพรไส้จิตติโศกจงประสิทธิ์ประสาทไทยครอบครัวเจ้าผู้สุขคนเด้อสาธุ
สาธ
จงโชคดีทุวีศักดิ์ลุ่มมรรคผลน้อมนำตนพ้นชั่วเคียงหมองหมองพบพวกป้องกันแก้ทันที พันลุ่งโลดสุขีอนิสัยทั้งกายใจไร้ทุกข์ทุกสุขีอายุไขไม่น้อยรับร้อยปีเจริญสีมีใสปีใหม่เอ่ยอาสาธุ
สาธุ
จงโชคดีให้ลูกหลานมีอายุวันโนสุขังพลังเนสาขอให้พ่อใหญ่ อยู่ดีมีแห้งน้ำ ขอสุดท้าย
100 ปี 100 ปี100 100 ปี
สุขภาพแข็งแรงทั้งสอง
สาธุ
ยืนยาว
เรามีหยังแก่พ่อในลูกในหลานมา
ตุ้มลูกตุ้มหลานไปโดนๆ
มีอย่างไรล่ะตามเจ้าว่าก็ได้อยู่คนก็จะบ้าน
นั่นล่ะเอาเลย
ลูกหลานทุกผู้ทุกคนเนาะดีหลาย เห็นหน้าลูกหน้าหลานตื่นขึ้นเห็นก็ดีใจหลายพอตาแม่ยายก็ได้เพิ่งเด้อเพิ่งลูกเพิ่งหลาน ให้ลูกหลาน ต่อไปหน้าล่ะพวกที่มีกำลังสิค้าขายหงายมือหรือหาทำมาหากินให้ได้ยังสมปรารถนานั่นล่ะ คิดดีทำดีพูดดีสามอย่างก็ไปได้แล้วลูก อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนลำลำรวยๆเด้ออายุมั่นขวัญยืน
ก็เลยสาธุ
ตาคือกันล่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะมาหาแต่หลายดอก
สงสัยได้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ